สวัสดีครับ ผมนายวงศธร กิตตินิมิตมงคล นิสิตชั้นปีที่ 4 ภาควิชาชีวเคมี ในวันนี้ผมจะมานำเสนอโครงการวิจัยที่ผมได้ทำระหว่างศึกษาในชั้นปีที่ 4 โดยมีชื่อโครงการวิจัยว่าการโคลนและศึกษาลักษณะสมบัติของกลูแคนเนสชนิดใหม่จาก Leuconostoc citreum ABK-1 ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องโครงการวิจัย ผมอยากจะให้ทุกคนรู้จักกับคำคำหนึ่งก่อน นั่นคือคำว่า Carbohydrate Engineering หรือการตัดต่อคาร์โบไฮเดรตครับ การตัดต่อคาร์โบไฮเดรตคือการที่เราสามารถออกแบบและสังเคราะห์โมเลกุลของคาร์โบไฮเดรตให้มีโครงสร้างตามที่ต้องการ เพื่อให้มีคุณสมบัติตามเป้าหมายในการใช้งาน โดยอาศัยการทำงานของเอนไซม์2ชนิด คือเอนไซม์ที่สังเคราะห์คาร์โบไฮเดรตและเอนไซม์ที่สลายคาร์โบไฮเดรต หลายคนอาจจะสงสัยว่าสังเคราะห์คาร์โบไฮเดรตไปทำไม ในเมื่อคาร์โบไฮเดรตมีแต่แป้ง เซลลูโลส และน้ำตาล จริงๆ แล้วมีคาร์โบไฮเดรตชนิดหนึ่งที่น่าสนใจครับ นั่นคือโอลิโกแซคคาไรด์ โอลิโกแซคคาไรด์เป็นคาร์โบไฮเดรตชนิดหนึ่ง ซึ่งเกิดจากน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวมาต่อกัน โดยมีหลากหลายประเภทตามชนิดของน้ำตาลและพันธะที่ใช้เชื่อมระหว่างโมเลกุลน้ำตาล โอลิโกแซคคาไรด์แต่ละประเภทมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน เช่น ฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์เป็นโอลิโกแซคคาไรด์ชนิดหนึ่งที่ร่างกายของมนุษย์ไม่สามารถย่อยได้ แต่ฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์สามารถถูกย่อยได้โดยแบคทีเรียในลำไส้ หรือที่เรียกกันว่าโปรไบโอติก แสดงว่าฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์มีคุณสมบัติเป็นสารพรีไบโอติกที่ช่วยกระตุ้นการเติบโตของแบคทีเรียในลำไส้ และช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรค โดยจะพบฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ในตลาดปัจจุบันได้ในชื่ออินูลิน นอกจากนี้ยังมีการนำคาร์โบไฮเดรตชนิดต่างๆ มาเลียนแบบโครงสร้างแอนติเจนของเชื้อโรคเพื่อสร้างวัคซีนในการป้องกันโรคได้ หากเราสามารถรวบรวมเอนไซม์ที่สามารถตัดต่อคาร์โบไฮเดรตได้หลากหลายมากขึ้น เราจะสามารถสังเคราะห์คาร์โบไฮเดรตให้มีโครงสร้างตามที่ต้องการเพื่อนำไปใช้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดได้ กลูแคนเนสเป็นเอนไซม์ในกลุ่มเอนไซม์สลายคาร์โบไฮเดรตที่มีความสามารถในการเร่งปฏิกิริยาการย่อยของกลูโคสที่ต่อกันเป็นสายยาว หรือเรียกกันว่ากลูแคน ในโครงการวิจัยนี้ ผมได้โคลนและเหนี่ยวนำให้เกิดการแสดงออกของยีนกลูแคนเนสชนิดใหม่ และจะนำไปศึกษาลักษณะสมบัติต่อไปครับ ขอบคุณครับ